สำหรับใครที่ต้องการเริ่มต้นเทรดบน MT5 วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการล็อกอิน เข้าใช้งานบัญชีเทรดของ HFM อย่างละเอียดและเข้าใจง่าย เพียงทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ก็สามารถเข้าสู่ระบบและเริ่มต้นเทรดได้ทันทีค่ะ ขั้นตอนแรกเปิดแอปพลิเคชัน MT5 และไปที่ Setting หรือการตั้งค่า กดเข้าไปที่ New Account Search เอช เอฟ Market และกดตัวที่เป็น เอส วี ค่ะ ตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์ของท่านว่าตรงกันกับที่ใช้หรือไม่ หากไม่ทราบสามารถเข้าไปดูใน HFM Application ที่ท่านได้เปิดบัญชีไว้ ซึ่งในหน้านี้จะมีข้อมูลเพื่อใช้ในการล็อกอินบัญชีเทรดของท่านอยู่ค่ะ ช่องล็อกอินให้ใส่เลขหมายเลขบัญชี และรหัสผ่านที่เราได้ตั้งไว้ เพียงแค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ